เพลงกูดับเลย
เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปี
โอเค มาแล้วก็โอเคสวัสดีด้วยแล้วกันอยู่ผมเบเปอร์เนาะ
เรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนธันวามันหนาวทุกที
ขอเบาเสียงเพลงก่อนแล้วกัน โอเค
พูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจก
ประมาณนี้ ก็สอนหาค่ายิงรัวนะครับผม พิมพ์ไปกดวิว
เห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปี
กดมาเลือกที่ refresh string นะครับผม
ไปรักกันไกลๆเป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนธันวามันหนาวทุกที
กด yes รอตรงนี้ สีเขียวเนี่ยขึ้นมาหน่อยแล้วกัน กากบาท กดที่เดิมครับผม จะได้นี้ขึ้นมากด search อันแรก
พูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมอง
พิมพ์ไปว่า R E
ตัวเองที่หน้ากระจก
L O A D
เห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปี
อ่ากด ค้นหาไปตรงนี้ครับผม
ไปรักกันไกลๆเป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนธันวามันหนาวทุกที
กดจนกว่าจะเจอไอ้ตรงนี้เอ พี เอส Reload เดี๋ยวผมจะทิ้งค่าไว้ให้แล้วกัน หรือไม่ก็พิมพ์ไปว่า เอ พี เอส ขีด reload อย่างนี้เลย
พูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจก
อ่าเดี๋ยวลองค้นหาใหม่ดู กด search แล้วก็เอาค่าเอาค่ามาวางเนาะ
เห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปี
กดค้นหา
ไปรักกันไกลๆเป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนธันวามันหนาวทุก
แล้วมันก็จะเจอค่านี้ แล้วก็ อ่า กด double click ที่ตรงนี้ ขอเปลี่ยนเพลงก่อนแล้วกันคนดู บ๊ายบาย จุ๊บๆโอเค ขอโทษด้วยเมื่อกี้เพลงอะไรไม่รู้นะ โอเค อ่า กด view กด refresh กดอันแรก แล้วก็กด
ดวงตะวันลับลากาลเวลามีหมุนเปลี่ยนแต่
search แล้วก็ double click ที่ตรงนี้นะ
มีสิ่งหนึ่งยังเหมือนเดิมคือใจของฉันไม่แปรเปลี่ยนฉันคนนี้ขอสัญญาจะดูแลเธอไม่ไปไหนไม่ว่าจะนานสักเท่าไรก็ยังเป็นเธอเพียงคนเดียวเวลาเธองอนพี่ก็จะง้อจะไม่รอให้น้อยใจโปรดเชื่อใจพี่บ้างสิพี่ไม่ได้ไปมีใครไม่รู้เป็นไรเธอชอบงอนแม้เธอหน้าตีฉันก็จะงอ
double click ไปเรื่อยๆเลยอ่า แล้วก็เลื่อนมาครับ ให้ดูตรงช่องนี้นะจะเห็นเลขหกสิบ เลื่อนมาเรื่อยๆเลย นี่จะเห็นเลขหกสิบเนาะ นี่ จะเห็นหกสิบแบบนี้ แล้วก็มันจะเห็นอีกตัวนึง
เพราะเธอสำคัญกับหัวใจ
หกสิบข้างล่าง โอเค ตรงนี้ปุ๊บครับผม
มาฉันก็ไม่สนใจดวงนี้แค่เธอคนเดียวไม่เธอสวยฉันก็ไม่เลี้ยว
แล้วก็ เลื่อนมาจะเห็นเลขหกสิบสองตัวเลื่อนมา ดูตรงช่องนี้จะเห็นเลขสามไอ
ใจดวงเดียวแค่เธอก็พอ
เอ็น ทีสามสาม ไอเอ็น ทีสาม เนี่ยเยอะๆอ่ะแล้วก็ลงมา
อยากมีเธออยู่ใกล้ๆไม่ว่าวันนี้หรือวันไหน
ลงมาปุ๊บจะเห็น ดูตรงนี้ หรือไม่ก็ดูตรงเลขหนึ่งก็ได้
ฉันขอสัญญาจะรักเพียงแค่ดวงตะวันลับลากาลเวลาไม่หมุนเปลี่ยนแต่มีสิ่งหนึ่งยังเหมือนเดิมคือใจของฉันไม่แปรเปลี่ยนฉันคนนี้ขอสัญญาจะดูแลเธอไม่ไปไหนไม่ว่าจะนานสักเท่าไร
ข้างบนก็คือ เอฟ เอส ยูบี โอเค อันนี้คือค่ายิงรัวของมันนะครับผม กด Tool Auto เขียนสคริปต์เลยครับ อ่ะ เขียนสคริปต์ยังไง กด อันที่สาม อันล่างสุด แล้วก็มาเลือกอันบนสุด
ก็ยังเป็นเธอเพียงคนเดียวบางครั้งบางคราถ้อยคำวาจาที่พูดออกมาไม่ค่อยจะหวานถึงนานนานค
กดโอเคไปเลย อ่ะใส่ตรงนี้ตรงช่องที่สิบสองเนี่ย เอ็มโอวี
จะพูดว่ารักแต่มันออกมาจากใจจริง
แล้วก็ ลูกน้ำ
พี่ไม่ เคยคิดจะทิ้ง
F L O A T
นานเท่าไรยังเหมือนเดิม
ลบหนึ่ง
โปรดเชื่อในคำสัญญา
พิมพ์อย่างนี้นะครับผม อันนี้ก็ใส่วงเล็บให้มันด้วยวงเล็บจะอยู่ตรงตัว
ไม่เคลื่อนไหวตามกาลเวลาดวงตะวันลับลากาลเวลามีหมุนเปลี่ยนแต่มีสิ่งหนึ่งยังเหมือนเดิมคือใจของฉันไม่แปรเปลี่ยนฉันคนนี้ขอสัญญาจะดูแลเธอไม่ไปไหนไม่ว่าจะนานสักเท่าไร
Z X นะครับผม อ่ะ เขียนตามนี้เลย กดไฟล์ เพิ่มไปยังสคริปต์ อ่ะ อันนี้ก็คือยิงรัว ขอตัดไปตอนลงเซิร์ฟแล้วกัน
ก็ยังเป็นเธอเพียงที่พูดทั้งปีก็ได้นะ
โอเค หาค่าเสร็จแล้วก็ยิงเลย test เลย
อาจไม่หวานอย่างเคยแต่เธอเชื่อใจพี่ได้เลย
เป็นไง
แม้นานเท่าไร
แค่นี้ครับผม
เธอ
เรียบร้อยไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน อยากให้หาค่าอะไรก็คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะผม จุ๊บจุ๊บ